จัดไปดี เฮ้ย โคตรเอา เอาดิ เฮ้ย จัดไป มาดิค่ะท่านผู้ชมมา อ่ะโอเคถือว่าได้กำไรมา สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม เอ่อ Majestic นะคะอ่ะโอเค มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะมา
Okay.
โอเค ตอนนี้นะคะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุน ห้าสิบห้า บาท วันนี้ทุนน้อยเน็กซ์นะคะอ่ะมาดูกันตารางอัตราจ่ายขออธิบายนะคะคร่าวๆนะท่านผู้ชมนะคะก็เคยได้อธิบายกันไปแล้วแหละ scatter ตัว Y นะคะ item ของเขานะคะ ตัวแพงนะเห็นไหมเห็นไหมตามนี้เลยโอเค ก็ไม่มีอะไรมากแหละนะเสือริมทองนะเออก็มันจะเหมือนนะคะมาจองเวเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย Y เสกเป็น Y โอเคอ่ะโอเค ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มาทุนห้าสิบห้าบาทเล่น bet ห้าบาทไปเลย เออ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม เฮ้ย เปิดแรก scatter มาไม่ใช่แล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยเวอร์มาจริงว่ะ เฮ้ยสี่ตัวด้วยท่านผู้ชม โคตรสวย มาสิบสี่หมุนฟรีนะคะ ไปดูกันจ้าว่าจะเป็นยังไงเนาะเฮ้ยโคตรเอาอ่ะ คูณสิบยาวๆไปเลยท่านผู้ชม อือหือ เฮ้ย อย่างเอา เฮ้ย ท่านผู้ชมดู สวย จัดไปครับน้อนๆ อือหือ รางวัลก้อนโตนะคะ จบอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาท โอ้โห เวอร์เหลือสองหมื่นสองหมื่นฟรีนะคะป้าดูกัน จะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม ฮึบ เงียบเลยนะฮึบ ไป สวย จัดไป จัดไปครับน้อนๆเอออย่างเอาสวย ก็มาดิ เออ เฮ้ย เวอร์ สวยท่านผู้ชม รางวัลก้อนโตนะคะสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท โอ้โห เหลือเก้า free spin นะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมจัดไป สวย ได้อยู่นะแบบเนี้ย โอ้โห น่าเสียดายตัว เอ ว่ะ ฮึบ มา ฮึบ มา เออ เออ จัดไป โอ้โห my god สวย เอาเรื่องเคด้วย นึกว่าเคด้วยจะลงมา อืม มา อือ สวยดิ เอ้ย โอ้โห น่าเสียดายอ่ะ วายมาสองตัวทำอะไรไม่ได้ เออ สวย สามหมุนฟรี มารอบสุดท้าย สวย จัดไปดินอนๆโอ้โห อย่างเอาเก้าบาท โอ้โห ได้มาหนึ่งพันห้าสิบหกบาท เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ อืม กับเบ็ดห้าบาทนะคะ อ่ะ โอ้ ทุนห้าสิบห้าบาทได้กำไรมาขนาดนี้ถือว่าโอเคเนาะ นะ สำหรับใครนะที่อยากลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ทางเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ มาเพิ่ม bet เลยสิบบาทไปดูกันสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยละกันนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ เฮ้ยยังไง scatter เฮ้ย เฮ้ย รอบสุดท้าย ต้องมาดีเฮ้ยชึบ ไอ้บ้าเอ้ยแม่งหลอก ฮึบฮึบยังไง ยังไง สวยได้อยู่ว่ะ มา ต้องมาดี scatter เฮ้ย มา scatter เข้าเฉยท่านผู้ชมโอ้โห มาสิบสองหมุนฟรีนะคะลุ้นใจจะขาด เออ เออ หาตังกินหนมก่อนนะคะ ตั้งหมดแล้วท่านผู้ชม เออ สวยเฮ้ย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ สวย จัดไปแบบโหดๆเลย สวยนอนๆ เออ อย่างเอาอ่ะ โอ้โห รางวัลก้อนโตสองร้อยหกสิบสองบาท อ่ะ โอเคได้อยู่นะคะ ไปต่อไม่รอแล้วจ้าสิบเอ็ด free spin นะคะ ฮึบ อือหือ วายมาเต็ม step อะบอกเลย โอ้โห โอ้โห เจ็ดสิบหกบาท อืม โอเคได้อยู่ เฮ้ย น่าเสียดายนะคะ ลูกหัวใจ สวย โอ้โห ดูมันฝังกันอยู่ดิ อื้อหือ น่าเสียดายว่ะ อือหือ โคตรเงียบอะ ดู เฮ้ย เหลือสองหมุนฟรี สวย อือหือ รอบสุดท้าย เอ้า จัดไป เฮ้ย โคตรเวอร์ ตัวแพง สวย เฮ้ย จัดไปดี เฮ้ย โคตรเอา เอาดิ เฮ้ย ผ่านไป มานะคะ หกบาท อ่าโอเคถือว่าได้กำไรอยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่าท่านผู้ชม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทรวมยอดของเรามา เออ ไม่เป็นไรนะคะ ทุน ห้าสิบห้า บาทได้กำไรขนาดนี้ถือว่าโอเคอยู่เนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลย ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันอะไรเราต้องขออภัยด้วยละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า